เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง Diamond Box GG XD นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่องการพิสูจน์ Robux อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะชอบดูพิสูจน์ Robux กันใช่ไหมครับ
Okay.
เพราะว่าคุณจะต้องจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโดนแฮ็กนะครับ เดี๋ยว เอออะไรนะ คุณด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ GGXD จะมาบอกนะครับว่า เออ มันอะปลอดภัยดี หรือแย่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเองนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือ ไอเกมที่มันไม่ใช่เออเกมที่ผมเล่นอ่ะ เออ มันจะมีอีกเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Fishing Master หรือเปล่า น่าจะใช่ ไอเกมนั้นมันก็คล้ายๆกับเกมอื่นๆอีกมากมาย แต่เกมนี้ แต่มันมีอีกเกมประเภทหนึ่งที่เป็น Free Robux เหมือนกัน แต่มันจะมีสองประเภทก็คือ ประเภทแรกก็คือเล่นเกมแบบ ทรี ดี ก็คือเป็นเล่นเกมที่พี่ซันเฟสเขาเล่นกันนะครับ ก็คือเป็นเกมพวกวิ่งอะไรประมาณนู่นประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือไอ้พวก Free Robux อีกประเภทหนึ่งก็คือ ฟรี วี ครับ ก็คือเล่นเล่นเก็บแต้มไม่เหมือนใครนะครับ ก็ผมว่าไอ้สองอีกประเภทหนึ่งอ่ะ ก็คือให้แลกเพชรจากเว็บอีกประเภทหนึ่งก็คือแลกเพชรจากแอป ก็คือมันแตกต่างนะครับ ก็อืมมันแตกต่างจริงนะครับ ใครไม่แตกใครคิดว่าไม่แตกต่างก็บ้าแล้ว โอเค อันนี้ผมไม่ได้ด่านะครับ อันนี้ผมประชดเฉยๆ โอเค ก็ผมแต่อีกประเภทหนึ่งอะที่เป็นเว็บอะมันได้จริงนะครับ แต่แต่ผมว่ามันไม่บริสุทธิ์นะครับ มันเป็น Robux เถื่อนนะครับ บางที Roblox อาจจะแบนเราเพราะว่า เออเออมีคนมาให้ Robux เถื่อนเออประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เออไอคลิปไอ้น่ะคลิป Free Robux คลิป เอออะไรนะวอลิซ่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะวอลิซ่าลิซ่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่เป็นปีศาจเออ แล้วก็หน้ายิ้มนะฮะ เออ อีกเจอคลิปคลิปหนึ่งมาที่เป็นคลิปเพลงเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็คือ ผมลองเข้าไปแล้วมัน แล้วผมเออยืนยัน Robux ก็คือมันก็แค่ใส่ชื่อแล้วก็บอกว่าเราใช้อุปกรณ์แล้วผมใช้ Android ผมก็เข้าไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ผมกลัวจะโดนแบนเอ้ยกลัวจะโดนแฮ็กเออ กลัวแบน กลัวโดนแบนแล้วก็กลัวโดนแฮ็กมากเลยนะครับ ที่ที่จะต้องได้รับความเสี่ยงอะไรประมาณเนี้ย ก็ผมว่าอย่าไปทำตามหรอก ให้ให้ดูผมก่อน แล้วก็อีกคลิปมากมาย คลิปมากมุงมากมายนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็ อืม ก็เหมือนนั่นแหละ ก็คือแต่เว็บไม่เหมือนกัน แต่ เออ ลักษณะก็เหมือนกัน แต่เว็บไม่เหมือนกัน คือ มันแตกต่างกันแค่รูปร่าง แต่เออการการเอา Robux อะหรือวิธีอะเออ มันไม่ได้แตกต่างหรอก ก็อันนี้บอกตรงๆว่าไม่ต้องทำหรอก ส่วนไอ้เรื่อง เออ Free Robux ที่ต้องเข้าเว็บอะก็คือเล่นเล่น สมมุติว่าเป็น Fishing Master แล้วกัน อีกเกมนึงผมจำไม่ได้แล้ว แต่คนเขารีวิวเยอะกันนะ ไอเกมพวก Free Robux Free Robux อะเมื่อแปดเดือนเก้าเดือนนะครับ ก็ อืม ผมว่าไอเกมพวกนั้นอะมันคือแบบผมว่าควรที่จะไม่เล่นน่าจะดีกว่า เพราะว่าเสียเวลามาก ไอเกม Fishing Master คือแบบต้องใช้ เจ็ดพัน เพชร บ้าเปล่าเนี่ย ฮะ มึงบ้าเปล่าเนี่ย บ้าเปล่าเนี่ย โอ้เราได้แค่สิบเพชรเอง อือหือ ใช้เวลาเป็นวันเป็นสองสามวันเลยอะคือได้แค่เจ็ด Robux อะเออมันคุ้มค่าไหม บางแอป เออ เป็นหมื่น ได้แค่สาม Robux เฮ้ย แต่ผมว่าอย่าไปทำตามเถอะ เสี่ยงนะครับ อืม เสี่ยง แล้วก็เสียเวลาอีกด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็น Free Robux ง่ายๆ ก็ไม่ได้เสียเวลาหรอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในคลิป mod เอ พี เค นะครับ ให้ดาวน์โหลดก็คือเข้าเว็บแล้วมันจะมีแต่ภาพโป๊เปื่อย บางเว็บมีภาพโป๊เปื่อย บางเว็บไม่มีนะครับ <laughs> จะไฟแดงแล้ว โอเค ก็อย่าไปเข้าตามนะครับ โดนเสี่ยงโดนแฮ็กได้นะ แล้วก็ map Free Robux ด้วย อย่าไปเข้าเถอะ ผมขอร้อง ผมไม่อยากให้คนเสี่ยงโดนแบนนะครับ เออ แล้วก็โดนแฮ็ก เออ ลืมพูด เออ แล้วก็ ผมไม่เคยเข้ามา Free Robux นะครับ แต่ผม เออไม่แสดงเข้าหรอก นะครับ เพราะอันตราย อันตรายมากเลย ผมแบบอยากให้มันมี Free Robux สักครั้งหนึ่งอะผมจะได้ไม่ต้องไปเติมเอา เออ อยากคิดแบบนั้นไหมทุกคน ทุกคนยังไง ทุกคนก็ต้องเอาของฟรีอยู่เลยใช่ไหมครับ ของฟรีใครๆเขาก็ต้องเอา เออ เอาไฟแดงใช่ไหม นี่วิธีง่ายๆ ไฟแดง ไฟแดงแล้วก็ขึ้นตรงนี้สิครับ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปที่ซอย เออ ซอยเจ็ดห้าได้แล้ว ไม่ใช่จอยซอยเจ็ดห้าดิ เออ ซอยบ้านอีกหลังหนึ่งนี่ไง ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยอ่ะ ใช่ง่ายมาก แล้วก็เออ แล้วก็เออล้ม ก็ ผมมาบอกแค่นี้แล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยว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 ขอคิดก่อนนะ ว่าหมดเรื่อง อืม คิดแป๊บหนึ่งคิดแป๊บหนึ่ง น่าจะหมดหรือยังก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็เรื่องคลิป เรื่อง เอ พี เค แล้วก็เออเรื่องแอปสองแอป แล้วก็เออเออแค่นั้นแหละมั้ง ก็เดี๋ยวผมขอบอกเรื่องเออมอด เอ พี เค ก่อนนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปเข้าหรอก ถ้า ถ้าคุณยังสิบขวบเหมือนผมอยู่อะ บางทีแม่เห็นแม่มาด่าเราครับ เออ อย่างไอเนมก็เคยเป็นนะครับ อยากอยากได้เอออยากสร้างรายได้ธุรกิจ อืม คือแบบ YouTube มันยังไม่ถึง เราต้องสร้างธุรกิจก่อน แต่ มีภาพเปลือยๆก็คือ นี่แบบเขาออกไม่ได้ คือแบบ คือมันเหมือนมันบังคับอะ ให้ดู แต่แม่ไอเนม เออ แม่เนมอะเขาไม่ได้ด่าหรอก เขาบอกว่า ไอไอเว็บพวกเนี้ยมันหลอกลวงหลอกลวง อย่าไปเข้าเยอะ เดี๋ยวโดน ไม่ใช่เดี๋ยวโดนดิ เดี๋ยว เดี๋ยวบางที เออ โดนแฮ็ก เออ ประมาณนั้น ก็ เออ ก็คืออุตาเอออุทา เออ อุทาหรณ์นะครับ อันนี้คืออุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ไม่ต้องเข้าหรอกครับ ถ้าคุณจะ เออ อยากได้ธุรกิจเสริมก็ไม่ต้องเข้าหรอก อืม ไป ไป ไปถามที่ YouTube เอาแล้วกัน ไปถามที่ Google อ่ะ แต่ Google ก็ ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะถามใครดี มันจะมีช่องหนึ่งที่เออเทรด ก็คือ เป็นพวกบิตคงบิตคอยนั่นแหละ แต่ผมว่า อืม ผมผมลืมชื่อช่องอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรไปหาเอานะ เอาไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงก็ วิธีง่ายๆ เอาเอาไฟเขียวละ ขอบคุณฮะ เอาเอาใครมา ปนเปี้ยนแถวนี้น่ะ ก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับ เอาเอาชนคน เอาเอาเอาเฮ้ยคุณ ออก เออ ก็คลิปก็จะประมาณนั้นแหละเป็นอุทาหรณ์นะครับ ก็ อย่าไปทำตามหรอกไอ้เรื่องฟรีลุงบุง Free Robux แล้วก็ เรื่องโดนบิตคอยด้วยบางที เออคนเข้าไปปุ๊บเครื่องทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคุณก็คิดว่าเออก็แค่บิตคอยก็ทำงานเขาก็ได้แต่คุณสงสารเครื่องคุณไหมครับ ฮะสงสารไหม คือเครื่องของคุณต้องทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง คิดดูเครื่องคุณบางทีเครื่องคุณอาจจะระเบิดแล้วคุณอาจจะตายไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าไม่ถึงเสียชีวิตก็ อืมได้รับบาดเจ็บพิกุงพิการ อะไรประมาณนี้เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรสักอย่างนั่นแหละ อืมนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ แต่ผมว่ามันจะถึงขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ผมว่า มันน่าจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นมันอาจจะถึงคือแบบ แบตเสื่อมเร็วแล้วก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วก็ เดี๋ยว <laughs> โอ้ยแล้วก็ อย่าไปทำตามนะครับ ไม่ดีนะครับบางที เออเครื่องคุณอาจจะพังแป๊บเดียวก็พังเลยนะครับ คือใช้เออประมาณสักเดือนสองเดือนอาจจะพังก็ได้นะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับก็ เออ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอย่าเชื่อใครง่ายๆเหมือนเหมือนผมนะครับไม่เชื่อหรอก ผมก็มาทำคลิปพิสูจน์เหมือนช่องห้าห้า Infinity แต่เขาทำคลิปพิสูจน์ TikTok นะ แต่เรื่องตุงเรื่องเกมเขาน่าจะไม่ได้ทำเขาทำช่องหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็คลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากกด sub นะครับ ก็ ผมเป็นกำ ทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไอ้นิมเขาแซงผมได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแฮ่กดไลค์ด้วยนะ ถ้าไม่กดนี่ผมเศร้ามากเลยนะครับ ก็ถ้าคุณกดอะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าคุณโอ้เอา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  วุ่นวายเลยแถวนี้ เดี๋ยว นี่มัน เอฟ ซี ผมเปล่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาวุ่นวายเลยแถวนี้น่ะ อืมเอาใหม่ใหม่เฮ้ยมีดับเพลิงด้วย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ มีคนเป็นอาชีพเหมือนผมละโอเคเดี๋ยวขอพูดก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากกด sub นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ผมด้วยอืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ จริงนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม คือคุณกดแล้วคุณ คือผมคือมีความสุขมากเลย ยิ่งกดเยอะยิ่งมีความสุขนะครับ หมายถึงผมไม่ใช่คุณ <laughs> แต่คุณก็ช่วยผมนะครับ ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณก็มีคลิปดีๆ ให้เออผมอะได้ทำต่อๆไปนะครับ แต่ถ้าคุณไม่กดผมก็คงเศร้าเออร้องไห้ไปตั้งนานละ แต่ก็ขอบคุณ หกร้อย subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากกด subscribe ไปก่อนแล้วนะครับ จิ๊กจิ๊กดี ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ